สวัสดีครับ อยู่กับช่องอีสานบ้านนาครับ มานาคือเก่าครับ มีบรรยากาศหลังเก็บเกี่ยว จะเสร็จแน่ ยังบ่เสร็จแน่ เป็นบางคน หนู นี่ครับ หนูอยู่บ่ล่ะนี่ โอ้ หยัง เอาหยังเกาะ ถังดำอยู่ไส โอ้ นี่ครับ มีฮูอยู่ มีฮู น่าจะมีโต ปาด โอ้ย เข้าออกอยู่ เอาถังดำให้ยายก่อนครับ เอาถังให้ยายครับบาด ยายเอาปลาข่อน บ่เห็นแต่เสื้อขาวๆ อยู่ครับ ลมก็แฮง อันนี้นาดำครับ ใส่คนเกี่ยว คนใส่รถเกี่ยวด้วยครับ อยู่ไส อยู่ไสถังดำเจ้า ได้แต่คู่ดำนี่แล้วนี่ ถังดำนี่ก็ใส่น้ำไว้ให้งัว ปาด
ใส่น้ำให้งัวมื้อเช้า หิ้วไปเทไปกะละมังให้แม่ล่ะ
ปาด
มันหนีไปทางพุ้น โอ้ย
เอา เจ้าคือว่าตักใส่ในรถอะ
ตักใส่หยัง กูก็สิได้ตักใส่ถังดำมาตัวมันจังสิบ่เต้น
เออ
พุ้นไปเก็บไปทางพุ้น เอาคุไป
อยู่ไส มันแล่นนำแม่มันหยังเหรอทางนี่
นี่เอาคุไป กูสิไปเอาถังดำกูมา เอาม้วนนี่ไปเทไว้
อันนี้คือ
บ่แม่นหยัง
ว่าจะไปปล่อยใส่หรือวะนี่
ปลาแดก
เฮ็ดปลาแดก ปาด มีแต่ปลาเข็ง
กูไปปล่อยใส่ละรถ
บ่ฮู้แล้ว พี่บืนออกมาพี่
เอานี่กู
โอ้ย ลงมาตายก็มีตัวนี้แม่
นั่นแล้ว เก็บใส่ตู้กันแม่ เอาหม้อไปขังไว้กะละมัง
ว่า
ปลาข่อนนะ
เอ้ย
ถ่ายไปอีตูเบิ่งแน่ ปลาข่อนกับอีแม่
กำอึกมึก ตัวใหญ่ยังก็มีตัวละนี่
เอาไปกิน
ไปปิ้งเนาะ เฮ้ย เฮ้ย หวนงูกำคือมึกอยู่ ไปแล้วพุ่น หนีไปพุ่น
อ๋อ ก็บอกว่าไปเก็บ เอาไป
<laughs> ปาด เป็นพันพุ่นเด้อนี่ เอา
เอาลงไป
ปาด มันคือมาอยู่ มันคือว่าไปลงอยู่ตรงอยู่ลีพุ่นเอา
ปลาข่อนแห้งแต่มันก็ว่าไป
พุ่น เอ้ย ว้า จะคือว่าน้ำใส่มันเนี่ย
เอา ก็ทั้งว่าสิเอามันเนี่ย
เอาตัวน้อยๆ ไปปล่อยเนี่ย
ถ่ายอย่าไปก่อน
เออ
ตอนไปกวาด ถ่ายตอนไปกวาด
ปาด พุ่น
ถ่ายแล้วบ่
เออ ปื๊ด ต้องเอากะละมังมาใส่ เอาซุกๆ ใส่กะละมังมาพุ่นเด้นี่
บ่ บ่ แม่สิเอาไปถอก
ไปถอกไว้ใส่บาดนี่
พุ่นเลย กกกะละมังเถียง ก็บอกให้มึงมาไว้ก่อน
เอาไว้ในโอ่งน่ะแม่ ไว้ในถังน่ะ ไว้นั่นน่ะแม่ นี่มันออกหมดละบาด มันสิเก็บได้ตัวน้อยมันบาดนี่
ไป
พี่ พี่ โอ้ย โอ้ย เอามาแม่ วิ่งมา มันหนีออกมาพี่
ก็บอกว่าให้หิ้วคุไปเก็บเอา มันก็สิตายซุ้มนี่ มันใส่ละวิ่งกู กูสิตักอีก กูสิเฝ้าแล่นเอาไปได้ กะละมังมันเงียบเงียบ
ปาด
ตะคาอยู่นี่มันบ่ได้นะ
<laughs> พี่ เจ้าพี่นึง เต้นอยู่พี่ พี่ พี่ ว่าหยัง <laughs> ปาด ไปเอามันมือก่อน
เอา เอา มันแข็งแรงกว่ากู
เอาไปเทไปใส่บาตรนี่
เทกะละมังห่มผ้ากู มันแม่อันอยากแล้วชุดนี้ในถังนึงแล้ว ท้องเขามาใส่น้ำโคกบ่อึดบ่อยาก
บ่เข่งเนี่ย พูนไปพูน
ไปนะ
มันหนีแล้วพูน
ไปแล้วนะ เอาแล่นเด้อ
เออ วันนี้เราก็จะไป นี่ครับ ยังบ่หมด ยังบ่หมด มาต่อพี่น้อง เป็นจังได๋ ขอเทใส่กะละมังไว้เลยได้ไหม เออ ใส่ไว้อยู่
มา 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 พุ้น เอาคุไปเก็บทางมัน ไปพุ้น ไปแม่ไปตีบตรงนี้
ป๊าด เดี๋ยวไปเอาลงสาแล้วแนวนี้ ใส่แพแยงเอาไว้ปลาดุกน้อยเนี่ย โอ้ เสียด
เออ เอาปลาข่อนเนี่ยอ่อน จะมันปลาข่อนอีเล่
หนีเนี่ย มันหนี มันแม่นหยังก็ตายตัวมัน พี่
เฮ็ดจังได๋เบิ่งหน้า มันจะสิดิน
พุ้น กวาดเอา โอ้ย มันกวาดเอาหยังพี่น้อง โอ้ย หลายแฮง มันออกมาแต่ไสล่ะ
โอ้ย จากลงแพมันก็บ่แม่นน้อย
ลงแพน่ะ
หัวเฮ็ดปลาแดกก็บ่แม่นน้อย
บ่
เขาอังบ่
บ่
เอามาได้แม่พ่อมาเพิ่นยัง
เมือแล้วได้หำมา
ครบเงินพันเขาแล้วบ่
เงินพันอิหยัง
เอาเงินให้ 1,000 ตัวละ มันครบแล้วบ่เพิ่นว่า
บ่ อีกจักสอบบ่รู้ว่า อีกสี่สอบบ่แล้วว่า
มันสิจบเงินพันมัน
เออ
มีปลาดุกตัวนี้บักหลา
ก็ยังว่าปลาดุกน้อยหั่น ปลาดุกน้อยก็มีบาด เออ เออ เออ
ปลาดุกน้อยมันสอดขวดอยู่เนาะ
พี่ พี่ หนีมาอยู่พี้ก็มี
ปลาทำไมกระโดดกระเดีย
แค่ตัวเรายังมาอยู่บ่องเดียวอยู่
ไปเว้ยก็ไปเอาให้รถบ่ได้เกี่ยวเขา มา กระสอบหนึ่งก็ผูกเกี่ยวนี่แหละ
เอาล้อไว้ใส่
แม่ก็เหยียบให้ปลาแดกอะ เกียร์ก็หมดอะ ไม่ใช่ละบาดแล้วเกียร์ใส่
เกลือครับ เกลือพุ่นแล้ว พี่
ป้าหนึ่ง
โอ้
หันมาเฮ็ด
เปื้อนหมด
เอากระโปรงหมด
ตายแล้วบาด
กูว่าปลาเข็งนี่กูบ่ชอบ แต่ว่ากูเฮ็ดจังซี่
นี่ โอ้ย ไปออกลูกเจ้าตัวนี้ โอ้ย จับบ่ได้เด้อบาดลูกมันนี่
มาจับได้ งานปี
มันมาแต่ไสแน่เลย
แล้วก็ได้มาผูกดำนี่กระสอบหนึ่ง ครึ่งกระสอบ อยากได้ถัง
พี่ หนีมาพี่ พี่ เออ
พ่อคือมันสิตาย เอาไปใส่กะละมังไว้ จะไปล้างเอา
ตายแล้ว แดดฮ้อนมานี่
หมดแล้ว ได้ปลาเข็ง กูอยากเอาตัวมันใหญ่ไปให้แม่ลูกปนนำ แม่เฒ่านำ เอามันบ่อยากมาแล้วมึง มาตุกูก็ให้เงิน 100
บ่
สิไปซื้อหยังก็ไปเด้อ กูก็มาแต่จังหันพอดีนะ
พี่
เอาละ ซื้อหยังก็ไปเด้อ แม่ไม่ได้ขาย กูก็ไปซื้อปิ้งไก่มาแต่ไอ้แม่ง กลับมาก็สิย่างให้ตัวเห็นมันรถก็ไอ้ห่อ ไอ้หยังไม่เต็มหน้ารถอันออก ไม่เต็มทะเล
อยู่ไสแน่ละบาด มันบืนมาไสแน่ละบาด
พุ่นแล้วใต้ตะเกียงแล้วพุ่นละไปเนี่ย
ทางพี่นะ บ่เห็น
ตอนนี้เที่ยงน้ำออกจากนั้น ที่อยู่ในห้องเที่ยงไปตับ
อีปูก็มีตัวละ โอ้ย ปักมือข่อย โอ้ พี่ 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 ตัวนี้ พี่ พี่
แล้วก็สิ
เอ้ย
เกี่ยวเขาให้มือใด
เฮ้ย
ต้องมาหมดเลยนี่ นั่นเลย มันจะเอาลูกชุกมาชุกมาโคนเขาให้ได้เดิน
โอ้ ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกน้อย
นี่เดี๋ยวโคนเขาไม่เกี่ยวไว้ เจ้าหวีมามัด โซโล่ทีนี้กูว่าสิมามัด นี่ไงเขาบ่อึดบ่อยาก ก็อยากได้อยู่ตัวแดงจึ่งๆ อยู่ที่รถมันเหยียบเป็นไรลุ่มปะ ว่ากูเฮ็ดลำไรลำไรก็สิโทษมันได้กิน มันรถยำ
เออ
ช้อนเพียบเพียบอยู่
เออ
มันมาหลายกัน
มึงบอกคำว่าไม่เอาปลากระบอกหวานตลอดนี่ ปลาปาก
ปลาปากก็บ่ได้ จะเวอปล่อยแค่ถุง ห้าถุงเขาแถมสอง กูก็ตากแห้งแล้ว บ่เอาไป มันแห้งดีแล้วล่ะม้วน ว่ามึง
บ้านนี้สิเฮ็ดปลาแดกบ่ที่บ้านนี้
อร่อยเลยอะ ใหญ่ขนาดนี้ ออกมาหลาย
เออ ลงแพบ่ มันไปทางพุ้นอยู่บ่ล่ะ
นี่นั่นน่ะ ไฮ่บาดาลก็ยังมันบกเพียบเพียบ
ฮะ
แล้วก็เห็นสนุกเอาปลาข่อน ปลาแดกนี่จ้ะ นั่นนี่ถังหนึ่งให้
ปลาแดกอะ
สอง นี่ถังสาม คุณหันไปจุกเอาไป
เนี่ย เออ คนเลือกว่ากระปุกมาเอาตอนอยู่เหมือนกินเหรอ เอาบ่หมดกะสิโตนมันในบ้าน
ก็สิมาแนมเบิ่ง
ยังก็
ก็สิมาแนมเบิ่งกันตัว
บ่แล้วดิผมซุ้มอันนี้ คลิปนี้ไว้แค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำด้วยครับ สวัสดีครับ